บ่ได้เตรียมมันยังเลยเนาะ
ไม่ได้คิดว่าจะเจอเลย
สวัสดีจ้า ติ๊กนะจ้า มื้อนี้พามาเก็บบักค้อจ้า มื้อนี้ก็มากับหมอออมสินและกันน้องปองแป้งจ้า มาเก็บบักค้ออยู่ป่าโคกจ้า มาข้อมาผลไม้
ดกบ่
อีสานครับพี่น้องครับดกดกประเต็มต้นครับ
โอ้
มันดูล่ะ
นี่
มาข้อครับ เป็นสมุนไพรดีด้วยครับ ผลไม้ป่านี่ครับ
อ่ะกินกินกิน
อ๋อ ครับ
ใส่ละ
กินให้เบิ้งครับ เปรี้ยวครับ
อืม หมดกระไร
เป็นผลไม้อีสานครับ เต็มต้นเลยครับมะข้อครับ อยู่หน้าโคกครับ
เริ่ม
อ๋อได้หลายๆครับพี่น้องครับ ตะ มะข้อครับหรือว่าตะข้อในภาษากลางครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรนะครับ เป็นผลไม้ ชาวไร่ชาวนาในอดีตครับพี่น้องครับ สรรพคุณของเขาครับ เปลือกต้นก็มี เป็นยาครับ เปลือกแช่น้ำครับ แช่น้ำดื่มครับ เปลือกต้นของเขาครับ ช่วยแก้อาการท้องเสียถ่ายบิดถ่ายเป็นโมกครับ เปลือกต้นครับ ใส่ต้มน้ำดื่ม เป็นยาแก้ปวดประจำเดือนในผู้หญิงนะครับ เปลือกต้นของเขาครับ รากเปลือกเป็นยาแก้กระษัยครับ มะข้อ เมล็ดของเขาครับหมอออมสินบอกว่า ไปทำแชมพูครับ คุณหมอนี่คุณหมอ จะเอาไปทำแชมพูสระผมนะครับ พี่น้องครับที่ได้ผมดกดำรากผมแข็งแรงครับ เมล็ดของเขาข้างในครับ
หมากมันก็จะเอาไปเฮ็ดเป็นสบู่นำแต่วิตามินซีสูง
จ้ะ
เอาบทสุยางเลยบ่
เอาวัสยาง
ผลสุกครับ เฮ็ด ทำผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานได้ดีครับพี่น้องครับ ผลสุกของเขาครับ เมล็ดของเขาคุณหมอออมสินจะไปเฮ็ดแชมพู สระผมครับเฮ็ดให้เส้นผมดกดำรากผมแข็งแรงครับ เขามีวิตามินครับบำรุงช่วยบำรุงครับอ๋อ คุณหมอโยนมาเลยจ้า อุ้ยหมดจ้า
คือมันเก่งคุณหมอเนาะ
จ้า มื้อนี้ก็มากับน้องปองแป้งหมอออมสินจ้า
สวัสดี
กำลังเก็บอยู่จ้า น้องปองแป้งของเฮากับโบสีชมพูด้วยจ้า
น่านแก่งก็คืนแล้ว
อยู่โพนหัวนาครับ พี่น้องครับ มะข้อครับ เต็มต้นนะครับนี่
ปีนเธอ
มาข้อจ้ามาข้อเด้อจ้า
กินไหมติ๊กกินไหม
น้ำปัก
ติ๊กเด้อจ้าเมื่อนี้ก็มาพามาเก็บบักข้อจ้า
กินเด้อจ้ะ
เป็นสมุนไพรเสาไร่เสานาพี่น้องเวลา ทำนานเมื่อยๆกินข้าวเที่ยงกะ
จวดบ่
จวดครับ ซั่วครับพี่น้องครับเคยกิน
คอ
ส้มมาข้อ
ตำซั่วบ่ครับซั่วมะข้อกระแซบด้วยครับพี่น้องครับ กินหน่อยแซบหน่อยกินหลายแซบหลาย
กินอะไรเด
กินหลาย
ขี้แตก
กี่เฮีย
ห้องร่วงได้ครับ
เป็นยาละ
คุณหมอออมสินกำลังเก็บจากพี่น้องในเต็นตะกร้าเลยจ้า ติ๊กได้จ้ากับมากับน้องปองแปงโบสีชมพูได้จ้า
ไอ เอาอีกแล้วแกงอีกแล้วอ๋อเหรอไม่ได้กินบ่
มาเฮ็ด นี่เฮ็ดแชมพูน้ำ
คุณหมอจะเห็นแชมพูจากพี่น้องเต็มดกๆครับ
ในมันทางในกับเฮ็ดแชมพู
ผู้ใดเคยกินหมักข้อหรือว่าตาข้อนะจ้า
คอมเมนต์นะติ
คอมเมนต์มาเลยจ้า
มาแกงชมพูนี่ดี
อันนี้กระติกอยู่พ้นปวกด้วยจ้า เต็มต้นพี่น้องเหมือนตะกล้วยไหม้พุทธะ อย่าบาติกนะครับอันพาตะเบิงเต็มดอกไม้ครับเพราะมันมักดอกไม้หลายๆครับ
พาเบิดพร้อมปวกน้ำ
กล้วยไม้เต็มต้นเลยจ้า
เอาเบิ่งโคตรโปกผมเลย
รีวิวโคตรปวก
เป็นเอื้องชนิดนึงครับ เอื้องสร้างชนิดนึงครับสวยๆเต็มต้นไม้เลย
โอเค
มาข้อด้วยจ้าเต็มต้นเลยจ้าพุทธะ เต็มพ้นหัวหน้าเลยจ้า
เอาลบไปลบมา
หมอออมสินจ้าพี่น้องเรามาเก็บบักข้อจ้า
คอยสะอ่อนค่ะพี่น้องมันหลาย
หลายๆจ้า
แซ่บ แล้วคอยก็บ่อยากซื้อเขากินเขามาหลักเก็บเอา
บ่ได้ลากได้เบาแล้ว
บ่ได้ลาก
บ่ได้ลักได้จ้าของฟรีจ้าบ้านนอกเฮาหลายหลายพี่น้อง
เออเพิ่นกินมาเบิดดอกถ้าเพิ่นกินเบิดนี่ขี้แตกค่ะ
อยู่ป่าชุมชน บ่ได้ลากนะจ๊ะบ่เคยลากแค่เทื่อ
อืม
ลิงจ้าลิงสองตัวจ้ากำลังขึ้นต้นไม้สิขึ้นต้นไม้จ้า
โอ้ย
ลิงแล้วแกงลิงแล้ว
บ่ได้เบิ่งเจ้าของเด้อ เบิ่งเจ้าของคือลิงเฒ่าเนี่ย
โอ้ยติ๊กงามอยู่คนเดียวจ้า
บ่ได้งามเด้อ เฒ่า
มีแต่นหรอจ๊ะ
บ่มีจ้ะ เจ้าคือบ่ปีนเนี่ยมันจะคือลิง
ไปปีน
พี่การเป็นอีแพนเค้กเด้อ
มาเด้อจ้ามาเก็บบักตะข้อน้ำติ๊กนะจ้า ผลไม้พื้นบ้านเด้อจ้า แล้วเบิ่งลิงเห่าจ้า
เด้อวันนี้ใครว่าให้เด้อ
เต็มต้นพี่น้อง
ดู
ครับ มื้อนี้ติ๊กนะจ้ากับพามาเก็บตะข้อจ้า เต็มต้นไม้เลยจ้าผู้ดา
ใส่
อย่าว่าให้ FC เด้อเขา
เอาเก็บเก็บ
พี่จ้า
ว่าไปเป็นอะไรอ่ะ
เก็บเก็บ ใส่
โอ้ย
ถึงอยู่บ่
ต้นไม้เลยจ้าผู้ดา
เอากองลงมากองลงมาแม่
ฝนตกต้นไม้บ่จ้าฝนตกไม่เงี้ย
บ่ตกดอก
ถอดเกิบถอดเกิบถอดเกิบ
บ่ตายดอกสักนิดนึง
เอาให้กองได้อีหลีกองได้อีหลีเอาสิเอาพุ้ย
กองลงมากองลงมา ทำลายธรรมศาสตร์ด้วยทองนี่
เออ เอาพุ้ยเอา
จ้าเต็มต้นเลยจ้า
หูดลวงหูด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 
เอาลงลง
ลองดูล่ะ
ปล่อยมาเออไปหูด
ว่าสิตกพ้นปวกจ้ะพี่น้อง
ตายใช้พ้นปวกกับฟางใส่รถแล้ว
จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพามาเก็บบักตะคร้อจ้าเป็น ผลไม้อีสานแล้วก็เป็นสมุนไพรพร้อมด้วยครับพี่น้องครับ ทั้งเปลือกทั้งต้นทั้ง รากใบครับ ใบก็เป็นสมุนไพรครับ เป็นผลไม้ เศร้าไร่เศร้านาพื้นบ้านครับ เป็นยาเบิดครับ ซั่ว ซั่ว
ส่วนมาคอ
น้ำไปซั่วครับ
เฮ็ดจะได้
ซั่วบัก
สัวจังไดนี่
ส่วนใส่หยังแน่
ซั่วคล้ายๆซั่วใส่น้ำพริกใส่พริกใส่น้ำปลาครับ
ปลาแดกใส่ได้บ่
ปลาแดกใส่บ่
ใส่ได้จ้ะปลาร้านะจ้ะ
เออ
โคตรเลยจ้ะสดจ้ะ
เออ
จ้า ติ๊กได้จ้าคลิปหน้าพอกันไหมจ้า มื้อนี้สวัสดีจ้า
ปิดเลยเนาะ
บ่กดไลค์ก็บ่รู้ระวังเด้อ